สวัสดีครับ Coffee Paradise นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเครื่องทำน้ำแข็ง นะครับ มาแนะนำที่ผมได้ทดลองมานะครับ ใช้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นเครื่องชงขนาดเล็ก สเปคเขียนว่าจะเป็นประมาณ 50 โลนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 65 โลนะครับดังนั้นเรามาดูตัว 50 โลก่อนอย่างนี้เรามาดูหลักการนะครับ วิธีการทำน้ำแข็งของมัน นะครับ ว่าทำไงนะครับ วิธีการทำน้ำแข็งเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็จะเอาน้ำเข้านี่นะครับ น้ำต้องเป็นน้ำ RO นะ เข้านี่ปุ๊บ แล้วก็มันก็จะไหลดูด ปั๊มดูดขึ้นแล้วก็ไหลลงมา ไอตัวแผงเนี่ยมันจะเป็นแผงทำความเย็น นะครับ เราจะตั้งเวลา นะครับ มันก็เป็นการตั้งเวลาว่าเอ๊ะประมาณกี่นาทีกี่นาทีตักนะครับ อย่างแพ็คหนึ่งเนี่ย อย่างอันเนี้ย ก็ประมาณสักประมาณ 10 ปลายๆนะครับ 15-16 นาที นะครับ ผมจะมีอันเนี้ย ใช้มานานละ เครื่องนี้ใช้มาตั้งแต่พฤศจิ อันนี้ก็หลังสงกรานต์นะครับ ก็วันนี้วันที่ 19 18นะวันนี้ 18 เมษายนนะครับ ก็ใช้มาหลายเดือนแล้วไม่มีปัญหาไม่มีอะไร นะครับ แต่ตัวนี้มันจะทำได้ประมาณแถวแถวนึงก็ประมาณเท่านี้ นะครับ เนี่ยคือแถวหนึ่งของมันนะครับ น้ำแข็งก็จะใสสะอาดนะครับ พอเรามาดูเครื่องนี้ อีกเครื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ใช้ได้ประมาณเดือนกว่า นะครับ หลักการเดียวกัน นะครับ มันก็จะน้ำแข็ง แต่ตัวเนี้ยคือแผงมันจะเยอะกว่า นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยผมซื้อมา 8,000 กว่านะครับ ใน Shopee Lazada อะไรพวกนี้ครับ ปัญหาคือมาครั้งแรกปุ๊บปั๊มมันเสีย นะครับ พอปั๊มมันเสียเนี่ยก็ทำเรื่องอยู่นานก็ประมาณ 5-6 วันเขาถึงมาเปลี่ยนปั๊มให้ นะครับ ก็คือต้องบอกก่อนราคาถูกอ่ะเขาคงไม่ได้เช็คทุกเครื่องมันเป็นปกตินะ มันมีโอกาสเสียด้วยเครื่องไม่ใช่ว่าเครื่องนี้ไม่ดีนะ ครับ แต่ที่ผมตำหนิเครื่องนี้ก็คือไอ้แผงนี่ แผงกดปุ่มนี่ครับ ตอนแรกมันมาปุ๊บตั้งไว้วันหนึ่งปุ๊บมันหล่นแตก มันหล่นมันเป็นแก้วนะ มันหล่นแตกทั้งแผงเลย เสร็จเขามาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนมาให้พร้อมปั๊มก็เปลี่ยนฟรีนะ วางได้อีก2 วันหล่นแตกอีกแล้วนะครับ ต้องมาแพ็คต้องเอาสกอตเทปมาแปะ นะครับ แต่ตัวนี้มันจะใช้ง่ายกดง่าย แต่ต้องเอาสกอตเทปมาแปะนะ เพราะมันจะหลุดบ่อย นะครับ ผมแนะนำให้เป็นซื้อปุ่มอย่างเงี้ยที่เป็นแผงเล็กๆอย่างเงี้ย นะครับ เล็กๆอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดนะครับ แต่นี้ดูทรงสวยตักง่ายกว่า เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยเวลาตักเนี่ย เราตักอย่างนี้ได้เลย มันไม่ติดข้างบนนะครับ แต่ตัวเนี้ย เวลาเราตักเนี่ยมันจะติด มันจะตักค่อนข้างยาก นะครับ แล้วข้อดีของตัวนี้คือมันสามารถเอาถังน้ำดื่มเทใส่ตรงนี้ได้ โดยเราไม่ต้องต่อปั๊ม ไม่ต้องต่อสาย โทษทีนะไม่ต้องต่อเครื่องกรองตรง คือเราเทเอาถังที่ใช้ตามออฟฟิศถังน้ำครับ 20 ลิตรอะคว่ำถังไว้ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ก็ลองคิดดูแต่เมื่อเปลี่ยนปั๊มมาแล้วก็ไม่มีปัญหานะก็ใช้ได้ยาวๆนี่ก็ประมาณเดือนกว่าละเกือบ2 เดือนก็โอเคอยู่ นะครับ ถ้าเป็นผม ยังไงก็ได้นะ <laughs> แต่ตรงนี้มันติดที่แผงจริงๆผมก็ชอบตัวนี้นะ จริงผมชอบตัวนี้แต่มันติดที่แผงนี่แหละเพราะว่าน้ำแข็งมันทำได้เยอะกว่า นะครับอันนี้จะแพงกว่า1,000แต่มันน้ำแข็งมันทำได้เยอะกว่า ระยะเวลาเท่ากันนะประมาณเราตั้งประมาณสัก10กว่านาที15 16 17 18อยู่ที่เราตั้งเอาความหนาของก้อนน้ำแข็งเพราะว่าคือถ้ามันยิ่งไหลเยอะเนี่ย มันที่ไม่มันไหลเท่าเดิมแต่มันยิ่งไหลใช้เวลานานเท่าไหร่ปุ๊บน้ำแข็งไม่ยิ่งหนาขึ้นเท่านั้นแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรหลักการไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็ลองดูว่าตัวนี้ เครื่องหนึ่งเนี่ย ผมเฉลี่ยประมาณ50แก้ว แต่ร้านผมแรกๆมันประมาณ50แก้วนะครับผมก็เวลากลางคืนเนี่ยเต็มก่อนตอนปิดร้านเนี่ยผมก็ตักใส่ถุงแล้วแช่ช่องฟิตก่อน นะครับแล้วให้มันทำทั้งคืนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิน 50-60 แก้วเมื่อไหร่เนี่ยผมต้องใช้2เครื่อง นะครับตอนนี้ร้านผมก็ประมาณ100กว่าแก้ววันหนึ่ง นะครับเพิ่งเปิดเมื่อปีใหม่นี้เองนะวันหนึ่งก็ประมาณ100กว่าแก้วเครื่องเดียวมันจะไม่ทัน นะครับ อันนี้ก็ลองดูแต่ถ้า50แก้วตัวเดียวอยู่เราต้องตักเราต้องตักน้ำแข็งใช้ช่องฟิตด้วยอันนี้สบายแต่ถ้าเกินนี้ผมว่ามีเสี่ยง ถ้า 70-80 แก้วนี้ไม่พอแน่นอน นะครับแต่ว่าน้ำแข็งที่เราได้เนี่ยมันดีกว่าที่เราไปซื้อตามร้านตามอะไรแน่นอนครับมันสะอาดกว่าน้ำแข็งมันใสกว่านะครับยังไงก็ลองฝากไว้ดูครับว่าชอบตัวไหนขอบคุณมากครับ